คร่าวๆเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะลองกด สวิตช์ดูมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้คือ off หรือหยุด อันนี้ก็คือไม่ทำอะไร นี่คือ on คลิปในวันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวเจ้าตัว มันเป็นเหมือนกับปั๊ม สำหรับฉีดน้ำนะครับแรงดันสูงที่เป็นแบบ แบตเตอรี่นะครับก็คือมันเป็นแบบไร้สายได้ก็คือไม่ต้องมีสายไฟนะครับแล้วก็จะมีสายยางมาให้แล้วก็มีตัวนี้นะครับ เป็นหัวฉีดน้ำมาให้ด้วยซึ่งในกล่องของเขาก็ แพ็คมาเป็นแบบนี้นะครับก็คือในกล่อง ก็จะมีกล่องที่เป็นตัวปั๊มน้ำก็มีตัว accessory มาอย่างนี้แล้วก็มีกล่องด้านนอกซึ่งอันนี้ผมสั่งมาจากเมืองจีนนะครับสั่งมาจากทาง AliExpress เลย แล้วก็การนำเข้าต่างๆนะครับมันก็จะมาผ่านมาทาง FedEx นะครับซึ่ง FedEx นี่มันก็ จะมีภาษีนำเข้าด้วยนะครับเนี่ย400 กว่าบาทนะครับด้วยมูลค่าของของบวกกับค่า ขนส่งต่างๆเนี่ยครับมันจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้มาด้วย นะครับแล้วก็ นี่นะครับก็เป็นคนที่เขาเป็นโลจิสติกที่เขา ส่งมาให้ผมนะครับก็ผมเพิ่งจะสั่งมาเองแล้วก็จะเป็นการแกะกล่องครั้งแรกนะครับเพื่อดูว่าเป็นยังไง ก็คือกล่องทั่วไปก็แพ็คมาทั่วไปธรรมดานะครับแล้วก็เดี๋ยว อันนี้เป็นชิ้นส่วนแรกก็จะมี แบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ปรับหัวฉีดได้ต่างๆนะครับแต่ว่าก็ มีตัวสกรูตรงนี้ ขันมาด้วยเดี๋ยว จะทดสอบอีกทีนึงนะครับว่าเป็นยังไงแล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแบบ กดๆตรงนี้นะครับ ก็ตรงนี้เอาไว้เสียบกับสายยาง มีบับเบิ้ลมาให้นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นสายยางแบบทั่วๆไปที่ เป็นแบบบางนะครับ แล้วก็เขาให้มาแบบ10 เมตรนะครับความยาวภาษาจีน แล้วก็มี ตัวที่เป็น ตัวเชื่อม แล้วก็ขันให้ สายมันแน่นนี่นะครับก็คือฝั่งหนึ่งก็ ไว้ต่อกับ ตัวนี้นะครับนี่ก็ทำให้มันแน่นได้แล้วก็ ต่อกับอันนี้ก็ได้ครับปลั๊กตัว สายน้ำจากตัวก๊อกน้ำบ้านเราก็ได้ โอเคเดี๋ยวนี้เรามาพูดถึงอีกทีหนึ่งนะครับ ที่เขาให้มานี่เป็นสายยางแบบ เกรดธรรมดาทั่วๆไปที่มีเราสั่งซื้อจากทาง Shopee ก็ได้นะครับเป็นแบบราคา ถูกๆเลยนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะแกะไอ้เจ้ากล่องนี้ออกมาดูข้างในกัน แล้วก็ตอนนี้เราก็กำลังจะแกะกล่องออกมานะครับด้านใน เป็นกล่องธรรมดาแบบนี้ก็จะมีเป็นตัวแผ่นโฟมบางติดตรงนี้มาด้านนอก บนสุดของเขาก็มี ตัวบับเบิ้ลที่ห่อเจ้าตัว accessory มาให้ด้วยครับ แกะดูอันนี้น่าจะเป็นตัวอันนี้เป็นหัวสำหรับเชื่อมต่อนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นที่จับ แล้วก็สามารถที่จะ บีบตรงนี้นะครับเพื่อที่จะให้เป็นการ release แรงดันน้ำออกไปที่อีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอเคเดี๋ยวต้องลองต่อใช้งานดูนะครับถึงจะเห็นภาพ แล้วก็ ตัวนี้ นี่คือตัว เดี๋ยวดูนี่อันหนึ่งนะครับอันนี้เป็นสาย ท่อเล็ก ซึ่งอันนี้ก็คือจะไม่ได้ หนามากอะไรครับแบบบางๆเป็นสายย่อย มีมาให้ แล้วก็มัดถุงพลาสติกมานะครับไม่ได้บอกความยาวมา เดี๋ยวเราค่อยแกะดูกันอีกทีหนึ่งแล้วก็ตัวนี้เป็นตัว ปั๊ม แล้วนะครับนี่ ก็จะยกออกมาแบบนี้ก่อน ข้างในมีอะไรอีกนะครับมีคู่มือเป็นภาษาจีน แล้วก็บอกว่าแบรนด์ from Germany นะครับไม่ธรรมดานะครับนี่ <laughs> มีคิตตี้มาให้ด้วย น่ารักไหมครับก็บวกกับคู่มือนะครับ ซึ่ง มาดูกันว่าเป็นภาษาอะไรนะครับ นี่นะครับเป็นเหมือนกับ Quick Start Guide แต่เป็นภาษาจีนนะครับแต่ว่าก็ยังดีที่มี รูปภาพมาให้เรา แค่นี้เองนะครับ ไม่มีอะไรนะครับเนี่ย แล้วก็ ตัว คิตตี้นะครับ <laughs> พวงกุญแจน้อยๆอีกอันหนึ่งบางๆ แล้วก็ตัวนี้ นี่ครับเป็น wall charger แบบ เบามากเลยอะ <laughs> เบาจริงๆครับไม่รู้ว่ามีอะไรอยู่ข้างในนะครับเนี่ย แต่ว่าเขาก็เขียนตัวสเปคของเขาไว้นะครับ12 โวลต์ 1,000 มิลลิแอมป์ครับก็คือ 12 โวลต์ 1 แอมป์ 12 วัตต์นั่นเองนะครับ ก็แค่นี้เองนะครับไม่มีอะไรมากมาย สำหรับชาร์จฝั่งนี้จะถอดสายไฟไม่ได้แล้วก็มีสายมาปุ๊บแบบนี้แล้วก็ ตรงนี้เป็นอ๋อเป็นไอ้นี่เลยครับเหมือนกับ ตัวเสียบ เป็น AC เลยครับเนี่ย เป็น IEC หัวแบบนี้เลยนะครับเป็นเหมือนกับ เสียบสายไฟ ของปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าเลยครับ แต่ว่าเอาพุตของเขามันคือ 12 โวลต์นะครับ มาดูข้างในต่อนะครับมีอะไรอีก ข้างในก็เป็นตัว connector ในการใช้ ในการเชื่อมต่อต่างๆนะครับมีหัวให้เลือก หลายอย่าง หลายหลายแบบนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีนึงแต่ว่า ต้องดูนะครับมันจะมีพวก O-ring น้อยๆอย่างเงี้ยที่ อย่าลืมนะครับเดี๋ยวมันอาจจะหายได้ต้องดูดีๆเลยจะหลุดออกมา ก็นี่ก็มีเป็น accessory นะครับตัวนี้เป็นฟิลเตอร์ กรองน้ำไม่ให้พวกน้ำสกปรกเข้าไปในตัว ปั๊มนะครับ มี ตัวอะแดปเตอร์ต่อไฟนะครับในกรณีที่ขั้วต่อมันไม่เหมือนกันปลั๊กไฟบ้านเรา ครับนี่ก็เป็นตัว สำหรับเชื่อมต่อ กับสายยาง ต่างๆนะครับก็เป็นหัวแบบนี้มี O-ring อยู่ด้วยนะครับมันก็มีหัวต่อให้ หลายรูปแบบเหมือนกันนะครับที่พร้อมจะใช้งานผมว่ามันน่าจะทำมาเพื่อให้แบบ พร้อมใช้งานได้เลยนะครับในราคาที่ ไม่แพงนะครับแบบนี้ แล้วก็ตอนนี้หมดแล้วนะครับในกล่อง ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูตัว ปั๊มของเขากันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง มาแกะดูกันเลยนะครับพอติดมาปุ๊บแบบนี้ ตรงนี้เขาก็ทำเป็นเหมือนกับ เป็น เทปปิดเอาไว้นะครับเพื่อไม่ให้เจ้าปุ่ม power ตัวนี้มันถูกกด ในระหว่างการขนส่งนะครับเพราะว่ามันมีแบตเตอรี่ในตัว ส่วนตัวข้อความต่างๆนะครับที่เป็น สัญลักษณ์บอก สถานะการทำงานเนี่ยเป็นภาษาจีนทั้งหมดเลยครับแต่ว่า เพราะว่ามันก็ถ้าเรา คุ้นชินกับมันแล้วก็มันก็จะเข้าใจได้ไม่ยากนะครับ ก็ 1อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นก็คือ power แล้วก็0ก็คือ off แล้วก็อันนี้ก็คือหยุดผมว่า นี่เดาล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็น น่าจะเป็นช่องต่อสำหรับการชาร์จนะครับนี่ เป็นเหมือนกับ ปลั๊กที่เอาไว้เสียบกับสายไฟ IEC นะครับแต่เราจะทำอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่าที่เขาให้มามันเป็นแบบนี้ครับ กับอะแดปเตอร์ตัวนี้ ดังนั้นเราก็ต้องใช้ของเขานะครับ ในการชาร์จไฟ แบบนี้ปุ๊บ เฮ้ย ทำไมเป็นไฟเขียวขึ้นล่ะครับนี่ เป็นไฟเขียวขึ้นที่ฝั่งนี้ครับ โอ้แล้วก็เป็นอันนี้ด้วยนะครับเนี่ย High Voltage ด้วยนะครับตรงนี้ เขียนไว้ อย่าบอกนะครับว่ามันเป็นตัว power conversion น่ะ to load นะครับ ไม่น่าใช่นะครับ ตัวยี่ห้อเขานะครับ YinLongDao นะ YinLongDao หรือเปล่าครับ YinLongDao ผมอ่านอย่างเงี้ยนะครับ YinLongDao แล้วก็ น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะมากอะไร คร่าวๆเป็นแบบนี้เดี๋ยวผมจะลองกด สวิตช์ดูมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้คือ off หรือหยุด อันนี้ก็คือไม่ทำอะไร นี่คือ on ก็เป็นการปั๊มแล้วนะครับแล้วก็จะเห็นว่า แบตเตอรี่มันเต็มนะครับตัวนี้4ขีดบอกระดับแบตเตอรี่อีกทีนึงนะครับ โอเค ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นสำหรับเอาไว้ชาร์จนะครับมากกว่า เดี๋ยวผมจะใช้ Google Translate ดู นี่ตรงนี้มาแล้วครับ โอเคเอาไว้ว่า ผมแปลภาษาอังกฤษนะครับ YinLongDao Self Pumping Dual Core Water Pump ก็คือมันเป็นแบบ ปั๊มที่แบบมี 2 แกนเลยนะครับนี่100 โวลต์สำหรับ 100 วัตต์นะครับสำหรับ rate power ของเขานะครับ เป็นแบบ 12 โวลต์ 3.5 แอมป์ แล้วก็แรงดันปั๊มนะครับ 0.85 เมกะปาสคาลโอ้ไม่ธรรมดาครับ flow อยู่ที่ 7-8 ลิตรต่อนาที นี่คือสเปค คร่าวๆของเขานะครับ แล้วก็ แบตเตอรี่อยู่ที่ 298 แอมป์อนะหรอ ที่กี่โวลต์นะครับ 12 โวลต์เหรอครับ โอเค นี่เป็น rate power ของเขานะครับ ที่ผมพอจะแปลได้ตอนนี้ ฝั่งนี้คืออะไรครับ อันนี้คือฝั่งออก นี่สำคัญมากนะครับ อันนี้ฝั่งออก ฝั่งน้ำที่ถูกปั๊มออกนะครับ ส่วนฝั่งนี้ ก็คือ เป็น น้ำขาเข้า น้ำขาเข้าอยู่ฝั่งนี้นะครับ ตัวนี้ นี่ก็ยี่ห้อของเขา แล้วก็อันนี้คืออะไรครับ อ๋อ ทดสอบเรียบร้อยแล้ว ผ่าน QC ผ่านครับ ก็มาดูอันนี้กัน คำเตือนนะครับ ก็คือใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ ตึ๊บ ขยับออกนิดนึง ใช้ให้ถูกตามระดับแรงดันนะครับ แล้วก็มีปัญหาติดต่อ sales service นะครับ โอเค เขาก็ว่าประมาณนี้นะครับ ทั่วไปครับ ก็ฝั่งนี้ Switch label instruction shutdown built-in power supply external supply shutdown built-in power supply external power supply ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ must use original charger อ๋อ คำเตือนนะครับนี่ ใช้ตัวนี้เป็น charger นะครับ เท่านั้นนะครับนี่ ถึงแม้หัวมันจะคล้ายๆกับหัวปลั๊กไฟ บ้านที่ต่อกับพวก หม้อหุงข้าวต่างๆนะครับ แต่ว่าเราต้องใช้อันนี้เท่านั้น ในการเชื่อมต่อนะครับ เท่านั้นเลยนะครับนี่ ไม่งั้นจะมีปัญหาได้นะครับ แล้วก็นี้เป็นระดับแบตเตอรี่ตามนั้นนะครับ อันนี้ไม่ต้องแปลอะไรครับ แล้วก็ทั้งหมดนี้ก็เป็นการแกะกล่องออกมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูการเชื่อมต่อกันว่าทำยังไงได้บ้างนะครับ ถ้าเราดู Quick Start Guide ของเขาก็คือ อันนี้ก็คือต่อกับ ฝั่งที่เป็น out ของเขาแบบนี้นะครับ ก็ต่อกับนี้ นี่นะครับ อันนี้เป็นน้ำขาออกนะครับ ซึ่ง เราก็สามารถที่จะใช้ สายที่เขาให้มาอย่างเงี้ยครับนี่ ต้องอันนี้ก่อนนะครับ ฝั่งนี้ก็แบบนี้ แล้วก็นี้เสียบเข้าไป ปึ้ม แล้วก็รัด มันก็จะได้นะครับ ฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งละ ส่วนฝั่งนี้ก็ควรจะต้องเป็นสาย ฝั่งนี้นะครับ ก็เราก็ใช้ตัวนี้มาต่อ แล้วก็อันนี้ก็เป็น สาย ที่เราเอาเจ้าตัวนี้มาต่อนะครับ ตัวนี้เราก็ เอานี้ไว้แบบนี้ก่อน แล้วก็อันนี้เสียบเข้าไป ปึ้งอย่างนี้นะครับ ให้มันชิดนิดนึง แล้วก็ อันนี้หมุน มันก็จะหนีบนะครับ หนีบเจ้า สายเหลืองนี้แล้วนะครับ แล้วก็ เอาตัวนี้มาต่อแบบนี้ ปึ้งเข้าไปครับ นี่มันก็จะต่อละ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่จะใช้ต่อกับเจ้า ตัว out ที่ออกไปจากเครื่องครับ เราก็ทำเหมือนกันนะครับ ที่ให้มาแบบนี้ ก็เอาสายเหลืองของเขานี่แหละครับ ที่ให้มาแบบนี้นะครับ ก็หมุนเข้าไป เหมือนเดิมครับ แบบนี้ จากนั้นเราก็จะสามารถเสียบนี้เข้าไปได้แล้ว ปึ๊บเข้าไป ได้นะครับ ได้แล้ว นี่เราได้ด้านฝั่งขาออกแล้วนะครับ ต่อไปเนี่ยมันจะเป็น ฝั่งขาเข้าคือตัวนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ มันเป็นตัวที่เอาไว้สำหรับกรองน้ำให้มัน เข้ามาข้างใน เราก็เอาเจ้าไอ้นี้ฝาตัวนี้ปิด เข้ามาแบบนี้ครับ มันก็จะเป็นการ ประกอบร่างละ แล้วก็เอาสายเส้นเล็กของเขา เส้นนี้มันเป็นตัวเส้นสำหรับการดูดขาเข้านะครับ ไม่มีอะไรมากครับ ก็เสียบ จิ้มเข้าไปอย่างนี้เลย หมุนนิดๆนะครับ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง ก็เนี่ยครับ จิ้มเข้าไปเหมือนกันแต่ผมก็งงๆเหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงมันไม่เอาไอ้รูนี้ให้มันอยู่กึ่งกลางหน่อยครับ มันจะได้จิ้มง่ายๆครับเนี่ยมันดูแบบ แต่ก็ไม่เป็นไรครับตรงนี้เราก็ได้อยู่เหมือนกัน ก็คือฝั่งขาดูดเนี่ยมันจะเป็นฝั่งที่ ใส่เข้ามาแบบสั้นๆนะครับนี่แบบนี้ อ่ะ ตอนนี้ผมว่า เราก็พร้อมที่จะ สาธิตเบื้องต้นได้แล้วนะครับว่ามันทำงานได้ยังไง แรงไหม นี่เป็นช่วงในการทดสอบครับ ใส่น้ำเข้าตรงนี้
น้ำยุบแล้ว
เปิดเครื่องแล้วครับนี่
โอ้นี่ ฉีด โอ้ฉีดสูงว่ะ
อันนี้คือต่อผ่านหัวเจ้าหัวแบบนี้นะครับเนี่ย ไอหัวเหลืองๆหัวนี้
มันเล็กๆเป็นสวยมากเลย
อันนี้มันเป็นแค่ตัวปิดเปิดเฉยๆพ่อทูล
นะ
ต้องใช้อีกหัวหนึ่ง หัวนี้ไม่ได้หัวทำงานหลักหรอก
ตัวไหนคือหัวทำงานโอ้ตัวนี้เหรอ
เดี๋ยวนะให้เครื่องมันดับก่อน ถ้าดับแสดงว่าแรงดันเต็มแล้ว นี่แรงดันเต็มแล้ว กดค้างเลยกดค้างได้เลยพ่อทูล
ต้องปรับก่อน น้ำมันจะหมด